สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มใช้งาน ChatGPT กันนะคะ ว่าจะใช้ ChatGPT เนี่ยเกี่ยวกับงานรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
ตัวแรกนะคะ สมมุติว่าเราเข้าล็อกอินเข้ามานะคะ เราจะเห็นสิ่งแรกเลย ก็คือการใส่ข้อความ เขาจะขึ้นคำว่าข้อความ ChatGPT ต้องการที่จะให้ช่วยอะไรไหม เราก็พิมพ์ไปเลย อย่างเช่น เราบอกว่าอยากจะให้ช่วยคิดเมนูเนี่ย ถ้ามีคนที่เคยถามอยู่แล้ว เขาก็จะมีข้อความขึ้นมา ถ้าเราต้องการจะถามเหมือนกับเขาตรงนี้เราก็ติ๊กได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงเราก็พิมพ์ต่อ ช่วยคิดเมนูอาหารไทย มื้อเย็นให้หน่อย แล้วก็กด enter ได้เลยนะคะ ChatGPT ก็จะทำการไปค้นหามาให้เห็นไหมคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเหมือนกับคิดอะไรไม่ออกก็ถาม ChatGPT ได้นะคะ อย่างที่บอกว่าสามารถถามเป็นภาษาไทยได้แล้วนะคะ แต่หลังจากที่เขาให้ข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาอ่านอีกนิดนึงนะคะว่าข้อมูลมันถูกต้องไหมนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องการที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเผยแพร่เลย หรือเอาไปทำใดๆเลยเนี่ย แล้วเราไม่ได้อ่านกลับกลายเป็นว่าจะทำให้เราได้ข้อมูลที่ผิดไปนะคะ อย่างเช่น บางข้อความอาจจะไม่ได้ตรงกับตรงนี้มากหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราเราต้องอ่าน ยังไงก็ต้องอ่านนะคะ เพื่อตรวจสอบ หลังจากที่ ChatGPT เนี่ยเขาหาข้อมูลมาให้เราแล้ว ก็จะมีเครื่องมือเล็กๆตัวนี้ให้เราเลือกตัวแรกเลยก็คือให้มันอ่านให้ฟัง
แน่นอน นี่คือไอเดียเมนูอาหารไทยสำหรับมื้อเย็นที่หลากหลายทั้งรสชาติและส่วนผสม เมนูอาหารไทยมื้อเย็น หนึ่ง ต้มยำกุ้งน้ำข้น ซุปที่เผ็ดเปรี้ยวและหอมเครื่องสมุนไพร
ก็จะมีฝรั่งมาอ่านภาษาไทยให้เราฟังนะคะ ตัวต่อมาคือเราต้องการจะคัดลอกไปไว้ที่ไหน อย่างเช่นเราต้องการมาไว้ที่ที่ Notepad เราก็วางหรือจะเป็น Microsoft Word ก็ได้นะคะ หรือจะ Copy ไปไว้ที่อื่นๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถ Copy ได้หมดเลย ทีนี้ก็คือเป็นการให้กำลังใจ เอ ไอ นิดนึงว่าเป็นคำตอบที่ดี หรือเป็นคำตอบที่ไม่ดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการประเมินผลนะคะว่าข้อมูลที่ เอ ไอ เลือกมาเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะ สมมุติว่าเราเลือกไม่ดีเนี่ยเขาก็จะถามเราต่อว่าบอกเราอีกก็คือไม่น่าที่จะใช้หน่วยความจำไม่ชอบสไตล์ไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริง ไม่ทำตามคำสั่งอย่างครบถ้วน ปฏิเสธ ทั้งๆที่ไม่ควร ตรงนี้เราก็บอกเขาไปว่าเพราะอะไรนะคะทำไมเราถึงบอกว่าไม่ดี สมมุติว่าเรากดผิด ขอโทษด้วยอ่านะคะ เราก็มากดให้เขาใหม่ กดอีกทีไม่ได้ละ ตัวต่อมาก็คือเปลี่ยนโมเดลนะคะ ก็คือเวอร์ชั่นของ ChatGPT นั่นเองนะคะ ว่าเราอยากจะเลือกเป็นเวอร์ชันไหนอ่าเราก็คลิก แล้วก็ให้เขาเลือกมาใหม่ มันก็จะทำการพิมพ์มาให้ใหม่เลย ตรงนี้ถ้าเราอยากจะหยุดก็หยุดได้นะคะ สมมติหยุดแค่ตรงนี้ เขาก็จะหยุดข้อมูลไม่รันต่อให้เราแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแชทข้อความง่ายๆเลยนะคะ เราสามารถแนบไฟล์ได้ด้วย เราสามารถแนบไฟล์เข้าไปให้ ChatGPT เนี่ยมันทำงานให้เราด้วย อย่างเช่น เรามีข้อมูลตัวนี้อันเก่า สมมุติเราเซฟไป เสร็จแล้วเราจะอัปโหลดไปนะคะ แล้วเราก็บอกว่าช่วยจัดข้อความให้หน่อย จะนำไปโพสต์ใน Facebook เนี่ยนะคะ ก็ ChatGPT ก็จะทำการนำข้อมูลที่เราได้ตรงเนี้ยมาจัดง่ายมากเลย เห็นไหมคะ ก็ทำให้ข้อความมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น แล้วการแชทในหนึ่งชุดตรงนี้นะคะ ยังสามารถเป็นการแชทที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกันได้ ระหว่างแชทด้านบนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเดียวกันได้อะไรแบบนี้นะคะ สมมุติเราเห็นข้อมูลตรงนี้ละ เราบอกว่าอยากได้รูปภาพช่วยสำหรับโพสต์สักหนึ่งภาพจะได้ไหมเราก็กด enter ไป เขาก็จะเจนภาพมาให้เราเลยเนี่ยแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำภาพเนี่ยไปโพสต์ได้แล้ว ง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้เราสามารถแชร์ได้ด้วยนะคะ กดแชร์ก็คือสร้างลิงก์แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ไปยังที่ต่างๆ อาจจะลองทดลองเปิดตรงนี้ดูก็ได้นะคะอ่าเนี่ยนะคะ หรือเราอาจจะไปเปิดที่หน้าใหม่ก็ได้อ่าตรงนี้ในกรณีที่เราแชร์ไปยังที่อื่นๆ ก็ ง่ายๆเลย ทีนี้เราไปดูที่หน้าแรกก่อน เมื่อกี้นี้เราสร้างภาพไปแล้ว กับเราให้ช่วยเขียนไปแล้วนะคะ รวมทั้งสรุปข้อความก็คือลักษณะของการทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลหรืออะไรต่างๆตรงนี้นะคะ ที่จะต้องอาศัยข้อมูลเยอะๆตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยนำข้อมูลมาให้เขาวิเคราะห์กันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกับเรื่องของการสรุปข้อความ ทีนี้เราไปดูเรื่องของการวางแผน สมมุติเราต้องการตรงนี้เขามีมาให้เราเลย วางแผนซื้อรถคันใหม่ วางแผนมื้ออาหารของสัปดาห์อ่ะเราก็สมมุติเราเลือกตัวนี้เลย ให้ช่วยวางแผนมื้ออาหารให้หน่อย ก็จะเห็นว่าการทำงานของเขาเนี่ยจริงๆแล้วกว่าจะได้ข้อมูลตรงนี้มานะคะ การทำงานข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่าหลังบ้านเนี่ยต้องใช้เครื่องประมวลผลค่อนข้างเยอะ แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างเยอะ หรือเขาเรียกว่า Big Data นะคะ กว่าที่เขาจะมาทำความเข้าใจแล้วก็ทำตามคำสั่งที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้อีก ก็คือขอข้อมูลเพิ่มเติม เขาก็จะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมจากข้างบนได้ด้วย อ่าตรงนี้เดี๋ยวขอปิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมาเมื่อกี้วางแผนและวิเคราะห์ภาพ ช่วยฉันหาภาพนี้จากทศวรรษไหนแน่เขาก็มีตัวช่วยนะคะ ช่วยฉันแปลข้อความในภาพ สมมุติว่าเรามีภาพ เราไปหามา สมมุติตรงนี้ก็บอกว่าช่วยฉันแปลข้อความในภาพ เราก็ทำการอัปโหลด สมมุติเรามีข้อความตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าโปรดอัปโหลดภาพที่เราต้องการให้เขาช่วยแปลให้ สมมุติเรามีข้อความตรงนี้จะให้เขาแปล เขาก็จะทำการแปลให้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะเป็นข้อความเลย แต่ตรงนี้เป็นรูปภาพที่เราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ตรงนี้เป็นข้อความที่เราสามารถทำการ Copy นะคะ ออกไปเปลี่ยนได้ สมมุติว่าเราอาจจะ Copy แล้วก็ไปวางใน Microsoft Excel ก็ได้ แล้วก็มาทำการวางเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นข้อความที่เราสามารถแก้ไขได้ แบบนี้นะคะก็ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการพิมพ์เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมาเมื่อกี้นี้เราไปที่ วิเคราะห์ภาพแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ เราออกมาเราจะเห็นปุ่มตรงเนี้ยที่มีเพิ่มมากขึ้น ก็คือโค้ดโค้ดนี้ก็คือเป็นการสั่งให้เขียนภาษา computer นั่นเองนะคะใครอยากให้เขียนโค้ดก็สามารถมาเขียนตรงนี้ได้ สร้างภาพวางแผนสรุปข้อความ ช่วยฉันเขียนวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเราลองเลือกวิเคราะห์ข้อมูล ช่วยฉันสร้างแผนภูมิแท่ง หรือจะช่วยฉันอ่านงบกำไรขาดทุนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้เขาช่วยวิเคราะห์งบการเงิน เรา มีตัวอย่างของงบการเงินตัวนี้นะคะ เขาก็จะทำการอ่านจากไฟล์ที่เราส่งไปให้นะคะ แล้วก็แปลมาเป็น สรุปให้เราเข้าใจ แต่ตรงนี้อย่างที่บอกนะคะหลังจากที่เขาช่วยเราแปลตรงนี้จริงๆแล้วอะ เราอาจจะต้องมาตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า เอ ไอ อย่างที่บอกเขาเอาข้อมูลเดิมๆจากสิ่งที่เก็บสะสมมาเนี่ยมาประมวลผลใหม่ ดังนั้นข้อมูลเดิมอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องดูตรงนั้นด้วยนะคะหรือบางข้อมูลก็อาจจะดูเก่าไปนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการตรวจสอบอ่ะตรงนี้เมื่อเราคลิกมาเสร็จปุ๊บเห็นไหมคะว่ามีอะไรขึ้นมาใหม่เขาบอกว่าคุณใช้ จี พี ที สี่ศูนย์ เนี่ยครบจำนวนที่กำหนดแล้วก็คือถ้าเราเลือกแบบฟรีเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนในการใช้นะคะดังนั้นถ้าเราจะใช้ใหม่เนี่ยเราจะต้องรอพรุ่งนี้นะคะหลังตีหนึ่งยี่สิบสองเนี่ยเขาจะบอกเราเลย หรือถ้าเราอยากจะใช้วันนี้ตอนนี้นะคะเราก็อาจจะต้องสมัครเป็นแบบเสียเงินก็คือเราอาจจะคลิกที่ปุ่มรับพลัสนะคะก็คือตรงนี้ก็จะต้องมาจ่ายเป็นแพ็กเกจต่อเดือนนะคะเราถึงจะใช้ได้ไม่มีข้อจำกัดใดๆตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะของ ChatGPT ก็ไม่น่าจะยากเกินไปสำหรับการใช้งานนะคะส่วนตรงอื่นนี้นะคะก็ไม่น่าจะยากอันดับแรกนะคะอย่างที่บอกว่าเราอยากสั่งให้เขาทำอะไรเราก็พิมพ์ไปปัจจุบันพิมพ์ภาษาไทยได้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถแนบไฟล์ลงไปได้ด้วยเพื่อให้เขาช่วยวิเคราะห์ให้ ยังมี รายละเอียดอีกเยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับงานต่างๆที่จะใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยในการทำงาน เดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามจะนำความรู้ของ ChatGPT ในการสร้างงานให้กับในแต่ละด้านนะคะ เอามาแชร์กันต่อสำหรับ ChatGPT ชุดนี้นะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถนำไปใช้งานได้ ก็ขออธิบายอย่างง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ